ปานินเอ้ย ปานิน ไปไหนมาเนี่ย มาทั้งสายเลย อะ มาทั้งสายจูงเลย ไอ้แม่เรียกหาอยู่ได้ เดี๋ยวสายไปติดอะไรก็พอดี ดื้อจริงๆเลยเราเนี่ย เออ แล้วก็ไปไหนอะไปทั้งสายจูงเลย เดี๋ยวพี่มันจะ พี่หยอดจะกัดเอาเนี่ย เนาะ ไปกลับขึ้นไปนู่นไป เร็วๆ ไม่ต้องมาถ่ายแม่เลย เออ ดูป่ายางต้องฟาง ให้เรียกหา ไปไหนมา ไหนบอกแม่ไปไหนมา เนี่ยมาทั้งสายเลยเกิดสายไปติดแล้วทำไมเนี่ยฮะ เกิดสายไปติดแล้วทำไมอ่ะ หืม จะไปไหน ฮะ ปล่อยออกจากกรงได้นี่ หืม ดูค่ะทุกคน ดูปลานิลดื้อ มานอนอะไรป่ายางอะลูกหืม ให้แม่เรียกหาให้ตามต้องตามหา แม่ก็กลัวว่าพี่หยอดจะกัดเอา ดูความดื้อ ของนาง นางดื้อจริงๆ กลับบ้านเร็ว ไป แม่ก็ต้องทำงาน ยังทำงานไม่เสร็จเลย ต้องมาเดินตามหานางอีก นางมาทั้งสายจูงเลย แม่ก็กลัวจะไปพันกับไม้อะไรเข้าจะไปไม่ได้จะรัดคอ เปล่าเลยนางวิ่งไปทั่วป่ายางเนี่ย รู้นางจะไปไหน ปาเนน ปานินครับ หนูจะออกมาวิ่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวพี่หยอดมาเจอทำไมอะ แม่ก็กลัวพี่หยอดจะกัด เออ ปาเนน ปานินครับ ไปบ้านไปเร็ว แม่ทำงานอีกแล้ว ป่ายางก็รกนะคะ ดู วิ่งมา แม่ก็กลัวว่า จะไปพัน กับต้นไม้ พันกับเถา เดินตามหาซะ แล้วดูนาง ให้กลับบ้าน นางนอนเฉยเลย ดื้อจริงๆเลย ปาเนน ถ้าแม่ไม่ห่วงเรานะ แม่จะปล่อยเลย ความเป็นห่วงนาง กลัวนางจะโดนพี่กัด นางเป็น ที่พอเห็นพี่ไม่ได้ เห็นพี่หยอดไม่ได้ นางขู่เขาอย่างเดียว แล้วพี่หยอดเขาก็เป็นแมวที่ว่า โมโหง่าย พอมีใครขู่เขาหน่อย คราวนี้เขาก็ไม่เลิก เขาออกมาข้างนอกได้นี่ พี่หยอดต้องอยู่ในบ้าน พี่หยอดนอนหลับ แต่ถ้าพี่หยอดอยู่ข้างนอกเขา แม่ก็ต้องเอาใส่กรงไว้ ต้องให้เขาอยู่ในกรง พอเขาอยู่ในกรง นางก็ร้องร้อง นางไม่อยากโดนขัง แต่นางก็ดื้อ ให้อยู่ในบ้าน นางก็จะโดดเข้าห้อง ความดื้อของนาง นางดื้อจริงๆ อืม ดูความไม่พอใจ ดูความไม่พอใจ ไปบ้านปะ เร็ว ไป ไปบ้านเร็ว ไปบ้านเร็ว อ่ะ น่ะ เห็นไหม สายจูงไปเกี่ยวอะไรหน่อยก็อยู่แล้ว แล้วมาทำไมเนี่ยลูก หืม มาทำไม ต้องให้แม่ลงมาตามเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ดูเว้ย แล้วเกิดมันไปพัน ไป บ้านอยู่ทางไหน บ้านอยู่ทางไหน ปานินบ้านอยู่ไหน มาเร็ว เออ บ้านอยู่ทางไหนปานินบ้านไม่ได้อยู่ทางนี้ จะไปไหนอีกเนี่ย ฮะ ปานิน ดูดูดู ดูดูปานินทำ ไปเร็วกลับบ้านดีกว่าเร็วเร็ว ไป เร็ว กลับบ้านเร็ว ปานิน ไปหาบัวขาวว่าบัวบัวไปไหนไม่รู้ต้องไปตามหาบัวอีก บัวขาวก็ปล่อยไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่รู้ ไป วันๆนะแม่ก็ต้องทำงานเนี่ย วุ่นแต่หาพวกหนูกันนี่แหละ อะ ดูหน้าดำๆนี่น่ะดูหน้าดำๆหน่อย ดูหน้าปลานิลดำๆหน่อย ดูหน้าแมวขี้ดื้อนะคะทุกคน ดื้อจริงๆเลย วันๆอะไรแม่จะปวดหัว ให้อยู่ในบ้านก็ จะส่องประตู ขู่เขา หาขู่เขาหาเรื่องเขา ปานินหาเรื่องเก่ง หาเรื่องโดนกัดเก่ง ไปเร็ว อ่ะ เร็ว จะไปไหนอีก ไม่ไปอ่ะ อืม ดู ดูก็นอน ตก ตก ปานินตก ดูความ ดูความอยากนอน ดูความอยากนอนของนาง อ่ะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ติดตามปานินดื้อด้วยนะคะ ดูความดื้อความตนของนาง ดู ดูความดื้อ ไปไหนลูกปานิน มันป่าหนามแล้วน่ะ ไม่ไป กลับบ้านเลย แม่จะทำงาน เร็วๆ ปลาเนียน ดูน่ะ แม่หนานมากำนะลูกนะ ไม่ไป ไม่ไปทางนู้นเลยไปกลับบ้านเร็ว เร็ว มาหวัดดีสิก่อนเร็ว เร็ว ฝากติดตามปลานิลด้วยนะคะ ปลานิลดื้อๆ นางดื้อมาก ดูความดื้อของนาง ไปไม่ได้หรอก มาเร็ว เร็ว ไปเร็ว กลับขึ้นบ้าน ต้องไปหาบัวขาวอีกลูก เร็ว บัวไปไหนไม่รู้ มาเร็ว ไป ไปทางนี้ ไปเร็ว หาพ่อไป เร็ว ไป พ่อฟันป่าอยู่ตรงนู้นไป ไป เร็ว ไปเร็วไป ไป กลับบ้าน โอ้ยพอดีเวียนหัวตาย